สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ มื้อนี้ อันนี้เป็นคลิปวันหยุดยาวเด้อค่ะเด้อ มื้อวันอาทิตย์ว่างหันมีโอกาสได้หยุดงานจ้ะหยุดงาน ก็เลยเดินทางจ้า อันนี้คือเส้นทาง เดินทางสิไปไหว้ธาตุค่ะ สิไหว้สิไปไหว้ธาตุอยู่อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม แล้วก็สิเลยไปเบิ่งไหลเรือไฟ เส้นทางจากขอนแก่นไปจังหวัด
แปลกทำไมเขาไม่กล้าลงทุนปั๊มน้ำมันรถวิ่งก็เยอะ
นครพนมนะคะ อันนี้มันจะเป็นเส้นทางที่จะเดินทางสามารถเดินทางไปได้ที่จังหวัดมุกดาหาร
ถ้ามีปั๊มเดียวเนี่ยคนจะเต็มเลยนะเนี่ย
ทางดีดีพี่น้องเส้นทางก็สวยงามเด้อค่ะ อันนี้มาถึงอำเภอธาตุพนมแล้ว คนหลายค่ะ มื้อที่มื้อที่มื้อที่กุ้งไปนี่จะเป็นวันอาทิตย์ เอ่อ รู้สึกว่าวันจันทร์นี่จะมีงานค่ะ มื้อวันที่ยี่สิบสามน่าจะมีงาน งานที่ไม่รู้ว่าเพิ่นจะรำอะไรนะคะ แต่ว่ารู้แต่ว่าจะเป็นนักเรียน นักเรียน เอ่อ เขา เขามารำค่ะ ซ้อมรำ ท่าทางลีลาแล้วก็เสียงเพลงนะคะ เป็น เป็นดนตรีสด เป็นโปงลางนะคะ แล้วก็มีการร่ายรำจ้ะ สวยงามมากเลยค่ะ วัน วันที่ยี่สิบสามนี่น่าจะ น่าจะเป็นวันจริง อันนี้ก็คือเพิ่นซ้อมนะคะ เป็นนักแสดง เป็นนักนางรำ นี่ก็คือน่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษานะคะ ดนตรีที่ ดนตรีที่เพิ่นบรรเลงนี่จะเป็นดนตรีสดนะคะ เป็นโปงลางม่วนม่วนค่ะ เป็นตาสะออน แต่ว่าแดดนี่ก็สุดยอดเด้อค่ะพี่น้อง แดดนี่ อื้อหือ บ่ต้องพูดถึงเลยค่ะ อ่า มาฮอดนี่ มาเวียนเทียนรอบพระธาตุนะคะ สักการะองค์พระธาตุพนมนะคะ สาม สามรอบนี่ โอ้โห กะสาธุอยู่ มาฮอดเก้าโมงนะคะ ออกเดินทางจากบ้านตีห้าครึ่ง จากขอนแก่นเด้อค่ะ จากขอนแก่นตีห้าครึ่ง แล้วก็มาถึงอำเภอธาตุพนม รวดเร็วมากเลยค่ะพี่น้อง มาถึงเก้าโมงเช้าค่ะ ทางดีดีค่ะ ต่อไปการมาไหว้ธาตุไม่ใช่เรื่องที่ยุ่งยากอีกต่อไป บ่ต้องไปขึ้นภูพานแล้วจ้า บ่ต้องไปโค้งปิ้งงูแล้ว อ่า มาสักการะพระธาตุพนมได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ เพราะว่ากุ้งนี่อยู่ขอนแก่นนะคะ นี่ค่ะ ดนตรีสดโปงลางนะคะ ก็จะมีการเหมือนลักษณะเหมือนแปรอักษรจ้ะ อันนี้ได้เบิ่ง ได้เบิ่งเขาเจ้าร่ายรำอยู่ ฮ้อนก็เป็นฮ้อนเลยค่ะ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดงามเนาะค่ะ ดนตรีก็ม่วน ก็เลย ก็เลยเป็นตาเบิ่ง คนนี่ก็หลายค่ะ ย่างสวนไปส่ายมาอยู่ ก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องนะคะ ฝากพี่น้องทาง YouTube นะคะ ช่องยายกุ้งวาไรตี้นี่ค่ะจ้า เนี่ยจ้า ก็จะมีเหมือนแปรอักษรเลยค่ะ คนก็จะย่างไปย่างมา กุ้ เบิ่งก็เบิ่งล่ะจ้า อันนี้เพลงแรกผ่านไป ก็สิมีเพลง เพลงที่สองเดะนี่ เพลงที่สองก็สิมีเป็น เป็น เพิ่นก็สิบรรยายไปนำนะคะ ใน ใน ในภาคดนตรีของเพิ่น มีการแปลอักษร มีการแปลค่ะ การท่วงท่า การร่ายรำ จะเป็นดนตรีโปงลาง ให้พี่น้องเบิ่งยาวๆไปเลยจ้ะ คนหลายแรงค่ะ คนหลายแรง คนหลายมาก อันนี้พระธาตุพนมก็สวยงาม เด่นตระการตาเลยจ้า ได้มีโอกาสมาสักการะก็เป็นบุญตาบุญของข้าพเจ้าที่ได้มาเบิ่ง มาสักการะ มากราบมาไหว้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ เห็นเขาเจ้ารำก็เลยอยากถ่ายคลิปวิดีโอมาฝากเพื่อนๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆให้ได้รับชมนำกัน แดดแดดเด้พี่น้อง แดดร้อนร้อน ร้อนร้ายร้อนขาม อันนี้ตอนที่เพิ่นรำนี่น่าจะเป็นช่วงประมาณสิบโมงอะค่ะ สิบโมง
ยาวอยู่เด้
แต่นางรำก็รำอย่างใจสู้นะคะ ด้วยลีลาอ่อนช้อยนะคะ
ยามฟ้าแดงคำลงมา
อีกเพลงหนึ่งนะคะ อีกเพลงหนึ่งก็
แอบแอบเขียดจะนา
ทีนี้ออกมาเยอะกว่าเดิมค่ะ
ร้องยามฟ้าห้องมวนมวนเขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วน
คนออกมาเยอะกว่าเดิม
ฮะ
ฝนตกมาสู่อีสาน
นางรำก็มีแต่คนสวยๆค่ะ อืม
โอ
แต่ว่า
้ยาเทจักแท้
ขอมหน้าขอมตานิดนึง
ถูกฝนและเขียวตากา
แดดร้อนซะเหลือเกิน
ไม่ช่วยเสียจากงานเล็บยาออดตามคันนารุ่งแจ้งพอพุ่มพูตื่นเช้าตรูรีบออกมา
ได้หยุด พักผ่อน ได้มาสักการะกราบไหว้ขอพรพระธาตุพนม
เร่งรุดไทยหดนารีบนำฟ้าเป่าน้ำฝน
แล้วก็ได้มาเห็นบรรยากาศเขาเจ้าซ้อมรำค่ะ วันจริงน่าจะเป็นวันปิยมหาราชวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม อันนี้น่าจะเป็นการซักซ้อมนะคะ เบิ่งเสร็จแล้วก็สิเดินทางเข้าไปเบิ่งไหลเรือไฟค่ะ ระหว่างทางก็สิมีข้าวปุ้นน้ำงัวจ้ะ ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งเป็นข้าวปุ้นน้ำงัวบ่เคยกินจักเทื่อ นี่เทื่อแรก อันนี้บรรยากาศนี่ในตัวจังหวัดเด้อค่ะ เดินทางเข้ามาจากอำเภอธาตุพนมนะคะ มาสู่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะคะ ก็จะมีงานไหลเรือไฟจ้ะ สองข้างทางนี่บรรยากาศดีดีพี่น้อง อันนี้เราเข้าที่พักแล้ว
เขาสุดเท่านั้นบ่อืมสุดแล้ว
เอ่อ ตอนเที่ยงนะคะพักที่โรงแรม แล้วก็
มองหันสิเป็นหม้อง อั่นพญานาคไง
ลองขับรถมา
แม่น
เลาะเบิ่ง ตอนนี้สิประมาณบ่ายสองบ่ายสามค่ะ
ทางเข้า
อากาศดีมากไม่ร้อน เพิ่นกำลังเฮ็ดเด้อค่ะ แต่ละอำเภอแต่ละอำเภอเพิ่นกำลังประดับตกแต่งนะคะ
อ้อมีเพลงมีหยังนำแหมเนาะ
เอ่อเรือไฟ นะคะเขาจะมีเป็นซุ้มแต่ละอำเภอ
มีมีที่ซ้อนอยู่งานก็ด
อันนี้ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศวิวหลักล้านเลยค่ะพี่น้อง
พี่น้อง เขาเจ้ามักสิไหลเรือไฟเดะนี่
บรรยากาศดีมากอากาศตอนนี้เริ่มแดดร่มลมตก
นะ หลายแรง
แต่ละอำเภออำเภอเขาเจ้าก็สิมีการ
แต่ว่าถ้ามื้อแลงจั่งสิหลาย
เอ่อ ตกแต่งนะคะประดับประดาเพื่อที่สิ
เพิ่นจั่งสิมีไฟ ตอนนี้ต่อวันแล้วมันฮอดมื้องาน
ไหลเรือไฟในวันจริงเด้อค่ะ แต่ว่ามื้อแลงนี่ก็สิมีค่ะ
ที่แท้จริง
มี มีการไหลเรือไฟอยู่แต่ว่าเพิ่นไหลลำเดียวนะคะเพิ่นมีการไหลเรือไฟลำเดียว
ฝั่งนี้ก็ เป็น บ้านเรือน
อันนี้สองข้างทางนะคะ
ร้านอาหาร
ริมแม่น้ำโขงค่ะ บรรยากาศของกินเยอะแยะมากพี่น้อง ของกินหลายแรง อันนี้เราสามารถซื้อแนวกินแล้วก็มานั่งปูสาดกินได้เลยนะคะ
สุดไป
ปูสาดกินข้าวอยู่หม้องอันนี่ล่ะ
โพธิ์ใหญ่
ริมโขงค่ะ ริมโขงมีงานกาชาดของกินหลายตระการตาแรงพี่น้องเอ้ยอยากให้มาเบิ่ง
โพธิ์ใหญ่ต้น <coughs> สำสาใหญ่ สุดแล้ว
อยากให้มาเบิ่งนำกัน
ลำสุดท้าย
เป็นการพักผ่อนที่ยอดเยี่ยมมาก
ห้าห้า
สามารถย่างนะคะ ย่างมาแล้วก็อากาศนี่จะเย็นลมพัดเย็นสบายนะคะ
อำเภอท่าอุเทน
แล้วก็จะมีไหลเรือไฟนะคะ แล้วเพิ่นจะมีไฟอั่นเป็นคือจั่งกระทงสายนี่ล่ะค่ะ
อั่นภูเขาน่ะทางฝั่งลาว
ไหลมาเต็มเลยค่ะ แล้วก็งามแรง อันนี้ อันนี้ข้าวแลงนะคะนี่ ข้าวแลงสิไปกินปลาจุ่มกันค่ะ อยู่ข้างแม่น้ำโขงร้านวิจิตตาปลาจุ่ม แล้วก็กลับมาเบิ่งไหลเรือไฟค่ะ อันนี้คือเรือไฟ
ยอด สุดยอด สุดยอด
มื้อ มื้อที่ไปนี่มันเป็นวันอาทิตย์เพิ่นไหลลำเดียวเด้อจ้ะ บ่ทันได้แม่นมื้อจริง เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่
สุดยอดสุดยอด โอ้โฮ
มีฮอดอั่น มีหลายอย่างค่ะ อันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาก็มากินอาหารเช้าค่ะ อาหารเวียดนาม มาถึงขอนแก่นก็เลยมากินอาหารแหนมเนือง